มีอยู่ครึ่งเดียวเองกับแม่
สวัสดีนะครับ
มีเหมือนกันอยู่
ตอนนี้เรามาถึง พุทธคยา เป็นเป็นเป็นโบสถ์ใช่ไหม เหมือนเหมือนเป็น
ใช่ใช่
เป็นเจดีย์เป็นเจดีย์
เจดีย์อ๋อ
เจดีเจดี
พุทธคยา
อ๋อเจดีย์พุทธ
เจดีพุทธคยา
เพราะว่าเข้าไปประเทศอินเดียมาแล้วเขาก็มาสร้างที่นี่
เจดีย์ พุทธคยา
อืม
อ๋อ
ประวัติจำมาจากอินเดีย
จำมาจากอินเดียใช่ไหมประวัติจำมาจากอินเดีย มาสร้างที่ประเทศไทย
มันเอียงไงเราไม่ได้ถ่ายกลมๆใช่ป่ะ
อืม
อืม
เรายืนเอียงไง
หลวงพ่ออุตตมะ นำมาสร้าง แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นตลาด ขายสินค้า เดี๋ยวลงไป
เต้นอยากจะโชว์ไม่ได้
เดินสัก
อยากจะโชว์ธง
ครู่นะครับเพื่อนๆ ทุกทุกท่าน นะครับ ตอนนี้เราก็ มาชมเจดีย์พุทธคยา ที่ นำแบบมาจากประเทศอินเดีย เขตอำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ก็มีผู้ นักท่องเที่ยว บ้างแล้วพอสมควร เพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นวัน ช่วงวันหยุดก็คงจะเริ่มมีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวกันมากขึ้น แล้วเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ วันนี้เรา มาเช็คสัญญาณจากโครงการซิมปันสุข จากฟิลเทเลคอม สัญญาณทางไกลชัดเจนชัดแจ๋ว ขนาดเราลองกันที่ ภูเขา หุบเขา ก็ยัง มีสัญญาณ ทางไกล โทรจากกรุงเทพ ไซโยกนะครับหรือสังขะ เข้าที่ไหนๆก็ รับได้อย่างชัดเจน นี่คือเจดีย์พุทธคยา อยู่ที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีความสดสวยมีความงดงาม